คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันไหมก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะสับสดๆกันเลยสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยค่ะขอดูพลังงานหน่อยคุณจะได้ลงเอยกันหรือเปล่าโอ้โห ต้องบอกเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่หากถามว่ามีโอกาสที่จะได้ลงเอยกันไหมต้องบอกเลยว่ามีโอกาส ดูเหมือนกับว่าความรักความดีงามนะที่คุณสร้างมาโดยตลอดเขาจะเห็นคุณค่าเห็นคุณงามความดีเห็นคุณค่าของคนคนนี้สักทีนะ ดูเหมือนกับว่าเขาจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณต้องบอกว่าพลังงานดีๆที่คุณคอยเอ่ออาจจะพูดดีคิดดีทำดีอะไรทำอะไรดีๆให้กับเขามาโดยตลอดมีความเป็นห่วงเป็นใยทั้งต่อหน้าและลับหลังอะไรต่างๆที่สร้างมาโดยตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกดีทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็รู้สึกอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆคือต้องบอกว่าคุณงามความดีที่คุณทำมาทำให้เขาเห็นอกเห็นใจแล้วรู้สึกซาบซึ้งรู้สึกประทับใจแล้วมีโอกาสเหลือเกินที่เขาอยากจะลงเอยกับคุณค่ะความรักที่มีปัญหาอุปสรรคทั้งหลายต้องบอกเลยว่าจะฝ่าฟันฟันฝ่าไปได้ด้วยพลังแห่งความรักมีโอกาสได้ลงเอยกันยินดีด้วยนะคะ